ความสามารถเลิศล้ำอันหนึ่งคือปรับตัวเก่งไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับใครทำตัวกลมกลืนได้ไม่มีปัญหาครับผมกำลังหมายถึงชาวราศีเมถุนและคลิปนี้ดูดวงราศีเมถุนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมถุนได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมกับผู้เคยผูกดวงวางดวงดาวตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดสถิตราศีเมถุน เดือนนี้ จัดเป็นเดือนที่ดีเรื่องของเรื่องก็คือว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นดาวใหญ่อย่างพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะยังคงสถิตเรือนกัมมะในระหว่างนี้พระราหูนั้น ทำหน้าที่เป็นประตูใหญ่ ที่เปิดกว้างพอไปสถิตเรือนกัมมะทำให้ตลอดเวลาที่พระราหูสถิตตำแหน่งนี้ ราศีเมถุนทำงานทำการหลายอย่างพร้อมๆกันเป็นไปได้ทั้งใครบางคนส่งมาให้ทำกับตัวเองแหละเลือกที่จะทำไม่มีใครเขาบังคับคือไปเห็นงานนั้นเห็นธุรกิจนั้นฉันก็อยากทำไปมองกิจการนี้เอ๊ะเราทำได้นี่ก็ทำมาเรื่อยๆคือเรียกว่างานหลากหลายพากันหลั่งไหลมากองที่ท่านกับช่วงที่ผ่านมาดาวใหญ่ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานสถิตเรือนวินาศหรือหลังลัคนาไม่ว่าราศีเมถุนจะขยันขันแข็งหยิบจับงานแนวไหนแบบไหนโอกาสประสบความสำเร็จโอกาสบรรลุเป้าหมายอย่างจริงๆจังๆเป็นไปได้ไม่ง่ายคือถ้าเป็นธุรกิจก็ยังไม่เห็นกำไรครับกับที่สำคัญดาวพฤหัสดวงนี้ยังหมายถึงหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาพอมาสถิตเรือนวินาศหรือตำแหน่งหลังลัคนาทำให้ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นค่าเห็นความสำคัญของท่าน มากระทั่งเดือนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเนี่ยเดินถอยหลังเข้าเรือนสุภะร่วมกับดาวเสาร์แล้วก็มีพระเกตดวงดาวแห่งการเคลื่อนไหวดวงดาวแห่งการขับเคลื่อนสถิตเรือนสหัชชะนั่นคือพระเกตเล็งดาวพุธและดาวเสาร์ส่งผลให้ราศีเมถุนตั้งหน้าตั้งตาทำงานที่ตัวเองรักอย่างทุ่มเทและจริงจังโดยแทบจะไม่ใส่ใจว่าจะสำเร็จหรือซึมๆเหมือนเดิมรู้แต่ว่าอยากทำอยากขับเคลื่อนต่อใครจะเห็นไม่เห็นไม่รู้ไม่สนใจคนรอบข้างมองว่าเฮ้ยทำไปทำไมคนข้างตัวก็ห้ามแต่ไม่สามารถหยุดยั้งความตั้งใจกับการทุ่มเทของราศีเมถุนไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนต้นเดือนคือวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ราศีเมถุนทุ่มเทอย่างหนักหน่วงทำงานอย่างบ้าเพราะช่วงนั้นดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะสถิตเกาะกุมร่วมกับพระราหู และดาวศุกร์กับพระเกศสถิตเรือนสหัชชะส่งผลให้ราศีเมถุนเคลื่อนไหวทำงานเร่งขับเคลื่อนเพื่อความมั่นคงตามอิทธิพลของดวงดาวดวงนี้ และอยากจะบอกว่าทุกสิ่งที่ท่านทำครั้งนี้ไม่มีศูนย์เปล่าครับรอสงกรานต์เท่านั้นแหละราศีเมถุนจะพบข่าวดีถ้าธุรกิจที่ท่านทำเนี่ยไม่มีทุนทุนไม่มากพอก็จะมีช่องทางมีคนมาเสนอโอกาสให้ถ้าท่านมองหาสถานที่มองหาออฟฟิศก็จะมีรายใหญ่ๆเสนอตัว support ไม่มีคนช่วยงานแค่เอ่ยปากบอกกับคนใกล้ชิดไม่กี่คนปากต่อปากไม่นานเกินรอครับคนดีมีฝีมือก็จะเสนอตัวมาร่วมงานกับท่าน สำหรับผู้ทำงานประจำแม้ว่าที่ผ่านมาอย่างที่ผมนำเรียนเจ้านายหัวหน้าผู้บังคับบัญชาไม่เห็นค่าไม่เห็นความดีเดือนนี้เช่นเดียวกันครับเขาจะมีการเรียกคุยไม่ก็ส่งสัญญาณให้คนมาบอกว่าจะมอบหมายหน้าที่ตำแหน่งสำคัญให้รับผิดชอบเตรียมตัวไว้นะถ้าเปรียบเป็นการแข่งขันเนี่ยราศีเมถุนก็ลงสนามสู้ไม่ถอยมาโดยตลอดล้มซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงวันนี้ใกล้เส้นชัยแล้วครับออกแรงอึดใจเดียวพุ่งตัวแตะเชือก ทั้งหมดนี้เกิดจากวันที่ สิบเอ็ด ดาวพุธดาวเจ้าเรือนเนี่ยเดินเร็วหรือเสริฐเข้าเรือนกัมมะเกาะกุมร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และพระราหูแม้ว่าดาวพุธสถิตตำแหน่งนี้จะได้มาตรฐานเสียเป็นทั้งนิจและประเกษตรแต่เมื่อมากุมดาวศุกร์ดาวพุธกับดาวศุกร์หมายถึงสังคมนั่นหมายความว่าหน้าที่การงานที่ราศีเมถุนทำที่ปิดทองหลังพระมาโดยตลอดตอนนี้จะไม่ใช่แล้วธุรกิจสินค้าของท่านที่ไม่มีใครรู้จักจะเริ่มเป็นที่รู้จักยิ่งประกอบกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะสถิตเรือนกัมมะสหัชชะแปลว่าสังคมหรือความหลากหลายสหัชชะถึงกัมมะราศีเมถุนที่จับงานหลายอย่างทุกอย่างจะเกิดการขับเคลื่อนและเติบโตชัดเจนขึ้นสังคมผู้คนแวดล้อมมองเห็นผลงานท่าน และต่อมาวันที่ สิบสี่ เมษายนดาวดวงนี้คือดาวอาทิตย์นะครับก็ขับเคลื่อนต่อไปในเรือนลาภะสหัชชะถึงลาภะโชคลาภโอกาสดีๆจะเติบโตรุ่งเรืองหรือมาทุกช่องทางอย่างไรก็ตามครับยังมีข้อเสียนะข้อเสียเดือนนี้คือราศีเมถุนรายจ่ายเยอะโดยเฉพาะตอนต้นเดือนเนี่ยถึงขั้นบางวันเนี่ยเครียดเพราะหมุนไม่ทันแต่พอผ่านพ้นวันที่ สิบเอ็ดล่วงแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรขวางความรุ่งเรืองปิดกั้นความสำเร็จของราศีเมถุนไปได้ครับเพราะอิทธิพลดาวกระจายตัวกันอย่างที่ผมเรียนในเรือนกัมมะและเรือนลาภะส่วนสาเหตุของการที่มีรายจ่ายนั้นเกิดจากดาวอังคารที่ก่อนหน้านี้เดินถอยหลังไปกุมตำแหน่งเกิดในเรือนราศีเมถุนอยู่พอมาต้นเดือนนี้ก็เริ่มเดินเป็นปกติเข้าเรือนการเงินแต่ไปได้มาตรฐานเสียเรียกว่าอังคารเป็นนิจดาวอังคารจึงเป็นเหมือนมีดสถิตเรือนกระดุมพระทำให้โดนเบียดเบียนเบียดบังนู่นนิดนี่หน่อยดังนั้นรวมความแล้วรอบเดือนนี้ราศีเมถุนครับตำแหน่งหน้าที่การงานขยับก้าวหน้าธุรกิจการค้ามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่น ครอบครัวความรัก คนมีคู่อยู่กินฉันสามีภรรยาแม้ว่าจะมีเรื่องหนักปัญหาใหญ่กระทบกระแทกเส้นทางความรัก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยร้าวฉานรุนแรงถึงขั้นเลิกร้างเหตุผลเพราะ เดือนนี้ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะที่สถิตหลังลัคนาเรือนวินาศแต่ขณะเดียวกันดาวเจ้าเรือนวินาศคือดาวศุกร์เนี่ยก็มาสถิตเรือนกัมมะตามหลักโหราศาสตร์ครูบาอาจารย์ท่านว่าดาวคู่นี้ท่านแลกเรือนกันเทียบเท่ากับดาวมาตรฐานดีคือเป็นเกษตร สุขภาพอุบัติเหตุครับสงกรานต์เนี่ยไปขับรถถอยหลังดูกล้องดีๆนะครับไม่มีกล้องถอยชนยังไม่ค่อยอายใครเขา แต่นี่มีกล้องชัดระดับ โฟร์ เค ดันถอยหลังตกหลุมตกร่องเหตุการณ์นี้ไม่ธรรมดานะครับอาจจะทำให้ท่านมีอาการบาดเจ็บเจ็บหลังเจ็บเอวร่องหรือหลุมที่ว่านั้นไม่ใช่เล็กๆทั้งนี้ราศีเมถุนมีเกณฑ์เสียตังค์มีเกณฑ์เจ็บตัวอันเป็นผลมาจากรถเครื่องจักรอีกอันหนึ่งคือตัวท่านเองเนี่ยเดินไม่ได้ระมัดระวังตกหลุมตกร่องครับเดินถนนหนทางไม่ว่าท่านจะอยู่บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลก้าวลงบันไดโดยเฉพาะสะพานข้ามทางข้ามถนนเนี่ยเวลาจะลงถึงพื้นดูสักนิดครับเป็นไปได้ก็อย่าไปเหยียบฝาท่อเพราะบางทีเนี่ยเขาปิดไว้เฉยๆวางไว้เฉยๆพอเหยียบปุ๊บก็พลั่วลงไปเลยโชคลาภสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งเมษายนตรงกับวันอังคารขึ้นสี่ค่ำเดือนห้าปีมะเสงทะเบียนรถของเพื่อนสนิทหรือคนคุ้นเคยถ้าท่านมีหลายคนก็ลองนั่งนึกดูดีๆครับคนไหนท่านสนิทที่สุดคนที่คุยได้ทุกเรื่องทะเลาะกันกี่ครั้งเราด่ามันมันด่าเรากี่ครั้งกี่หนก็โกรธกันไม่ลงเพื่อนสนิทจะผู้หญิงผู้ชายหรือเพศทางเลือกได้หมดแหละครับดูว่า รถที่คนคนนั้นใช้ทะเบียนอะไรนั่นแหละครับคือหมายเลขนำโชคสำหรับงวดนี้กลางเดือนตรงกับวันพุธแรมสี่ค่ำเดือนห้าปีมะเสงหมายเลขนำโชคก็มีให้เลือกสามทางหนึ่งเลขที่บ้านที่ท่านอยู่อาศัยวันนี้สองปีพศที่ท่านเข้ามาอยู่และสามอายุของท่านที่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ ไม่ใช่ให้เลือกทั้งสามอย่างนะครับอย่างไหนท่านจำได้มากที่สุดหรือท่านเห็นท่านรู้ก็เอาหมายเลขนั้นแหละ ไปใช้เสี่ยงโชคสำหรับงวดนี้ คือถ้าจำอะไรไม่ได้เลยก็ไปดูหน้าบ้านเลขที่บ้านเลขที่เท่าไหร่เอาหมายเลขนั้นแหละครับแนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตาเมื่อดาวอังคารดาวเจ้าเรือนราพะและเจ้าเรือนอาริเนี่ยสถิตเรือนการเงินเดือนนี้ทั้งเดือนรายได้เนี่ยมีอยู่ไม่น้อยแต่รายจ่ายก็เยอะทั้งที่เกิดจากตัวท่านเองซื้อข้าวซื้อของกับใช้ชีวิตประจำวันและเพื่อการลงทุนดังนั้นผมอยากจะเรียนให้ท่านวางแผนว่าอะไรก่อนอะไรหลังกับที่สำคัญครับสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยบางทีอยากจะให้ท่านหลีกเลี่ยงสักหน่อยชั่วระยะเวลาหนึ่งเพราะระหว่างที่ดาวดวงนี้คือดาวอังคารสถิตเตือนการเงินดาวพุธดาวศุกร์พระราหูดาวอาทิตย์ก็สถิตเรือนกัมมะทั้งหมดสำคัญสุดคือช่วงดาวอาทิตย์เนี่ยเกาะกลุ่มร่วมกับดาวพุธดาวศุกร์โครงสร้างดาวลักษณะเช่นนี้ท่านต้องระวังเลยเพื่อนฝูงสังคมสร้างปัญหาเพื่อนฝูงสังคมเบียดเบียนไม่ได้ให้ท่านหนีนะครับคนเราต้องมีสังคมต้องมี connection แต่ให้ท่านหลีกเลี่ยงนัดกินข้าวนัดเจอปฏิเสธหน่อยเฮ้ยวันนี้เราไม่ว่างเราอาบน้ำหมาอีกวันนึงมาบอกเราอาบน้ำแมว และแนะนำให้ท่านทำบุญด้วยการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากทุกรูปแบบกับไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่โคกระบือหรือให้อาหารสัตว์กับมูลนิธิสถานสงเคราะห์สัตว์ทั้งสัตว์พิการและไม่พิการอานิสงส์ของการสร้างบุญกุศลทำทานครั้งนี้จะช่วยให้ราศีเมถุนนั้นไม่โดนเบียดเบียนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ท่านตั้งใจสาธุ ท่านผู้ชมครับ สมมุติว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้แค่หนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมจะแบ่งช่วงเวลาของชีวิตคนออกเป็นสี่ส่วนสองส่วนแรกหรือสิบสองชั่วโมงชีวิตจะอยู่ในช่วงดวงตกทำอะไรก็แย่ขายอะไรก็เจ๊งส่วนถัดมาหกชั่วโมงคือดวงชะตากลางๆเรื่อยๆไม่ได้ตกแล้วก็ไม่ได้รุ่งพออยู่ได้ส่วนสุดท้ายสำคัญมากหกชั่วโมงเป็นช่วงจังหวะดวงดีดวงรุ่งขยายความครับมนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้จะมีช่วงจังหวะชีวิตที่ดีทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็ได้เงินเพียงแค่หนึ่งในสี่ของช่วงชีวิตเท่านั้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่รู้จักวางแผนนำเอาเงินทองทรัพย์สินจัดการทรัพยากรที่ได้ในช่วงจังหวะดวงรุ่งมาใช้ในตอนดวงตกกับช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางประเด็นสำคัญประเด็นเดียวคือจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงจะดีตอนไหนแล้วจะดีไปได้สักกี่มากน้อยคำตอบอยู่ที่บริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นยำแล้วท่านยังนำไปใช้วางแผนชีวิตเพื่อความสำเร็จความร่ำรวยอย่างยั่งยืนลูกค้าผู้ใช้บริการนี้จะได้รับคำตอบข้อที่หนึ่งท่านจะได้รับรู้ว่าความสามารถแท้จริงของตัวท่านเองนั้นความสามารถตามพื้นชะตาคืออะไรดวงดาวในชะตาเกิดบอกได้ครับว่าท่านนั้นเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีที่สุดรู้แล้วก็ให้ท่านมุ่งทำตรงนั้นอย่างเดียวไม่ต้องไปลองถูกลองผิด สอง อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำและมีความสุขคืออาชีพอะไรคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าท่านอยากทำทำได้ทั้งหมดแหละครับแต่งานที่ทำให้ท่านรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตา สาม คนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง สี่ โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวมาสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตวิธีทำบุญเสริมชะตาเพื่อปรับแก้กรรมก็จะอยู่ในบริการนี้ด้วยครับและ ห้า สำคัญที่สุดนับจากวันนี้ชะตาท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รุ่งเรืองไปได้นานแค่ไหน รู้ตรงนี้เพื่อเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่าน ทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผม อาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพู สามทางเลือกบริการครับ ส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ใช้บริการพูดคุยสดกับผมทางโทรศัพท์ หรือเข้าพบเจอกันตัวเป็นๆ ปรึกษากันแบบชัดๆ กับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับ สนใจใช้บริการ แอด ไลน์ Official แอด อาจารย์สมเจต สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏตามนี้ก็ได้ครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีตลอดไป สวัสดีครับท่าน